สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะคะ ทุกท่านเลยนะคะ ที่ติดตามช่องพังอันดาพลายนพเก้านะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ วันนี้ก็ เรานะคะ ตอนเย็นแล้วนะคะ เราก็ไปรับคุณแม่คำแสนนะคะ แล้วก็พี่เมษานะคะ แล้วก็พี่นพเก้านะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ เราก็ผูกอยู่นะคะ ป่าช้านะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ ก็จะมีต้นไม้ใหญ่เยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นพี่นพเก้านะคะ เดินไปทางไหนอะ
มัน อะไร
อุ้ยมีแต่หนาม นี่นะคะ วันนี้จะพาคุณพ่อคุณแม่นะคะ มาทัวร์ ที่ป่านะคะ อันนี้ก็ไม่ใช่ป่าธรรมดานะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ เป็นป่าช้านะคะ เป็นวัดป่าเจียงเก่านะคะ โอ้ ควานเข้ม <laughs> พาเดินไปไหนนี่ อู้มีแต่ นี่นะคะ ป่าไผ่นะคะ เป็น ต้นไผ่แล้วก็หนามเยอะแยะเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะนี่นะคะ โอ้ พาเดินไปไหนเนาะ กลัวหนอนด้วยนะคะ นี่นะคะ ก็มีแต่ป่าเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาแม่ๆไปดูน้องๆกันนะคะ ว่าอยู่กันยังไงนะคะ นี่นะคะ ลมรื่นมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ มีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆเลยนะคะ ในวันนี้นะคะโอ้ <laughs> น่าแฉะระหว่าย อันนี้ก็เจ๊เมษานะคะ เมษาสวัสดีค่ะก่อนเร็วๆสวัสดีค่ะก่อน อันนี้ก็เจ๊เมษานะคะโอ้โห น้องเมษาเล่นอะไรเนาะนะคะโอ้ ฝนตกนะคะ ดูเมษาพอกตัวพอกผิวนะคะ นี่นะคะ ก็จะมอมแมมเลยนะคะ
มีควายขึ้นประมมด้วย
นี่นะคะฝั่งนู้นก็เป็นคุณแม่คำแสนนะคะ นี่นะคะน้องๆก็ จะกินเปลือกไม้นะคะ กินเปลือกไม้นะคะ อยู่กับธรรมชาตินะคะ เราก็จะพาน้องๆนะคะ มา เปลี่ยนหลักด้วยนะคะ โอ้ย เล่นโคลนนะคะ เล่นโคลน โอ้คุณแม่คำแสนโยกใหญ่เลยนะคะ นี่นะคะ กับ ที่นี่นะคะ ก็เป็นวัดป่าอาเจียงเก่านะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ เป็นป่าช้าเก่านะคะ ก็อยู่หน้าบ้านของเรานะคะ เราก็พาน้องๆนะคะ มา ผูกนะคะ ตอนเช้านะคะ ตอนเย็นเราก็พาน้องกลับบ้านนะคะ นี่นะคะ ก็พาแม่ๆนะคะ มาดูบรรยากาศนะคะ นี่นะคะ ก็เต็มไปด้วยป่า นะคะต้นไม้ใหญ่มากๆเลยนะคะ นี่นะคะแต่ก่อน ก็มีพระนะคะ อยู่นะคะแต่ตอน <laughs> โอ๊ย
เปิดได้ไหมเปิดได้ไหม เปิดได้ มันลื่น
เอาเธอขึ้นวะ
ไปมา
เธอขึ้นดูก่อนวะ
มันลื่น
เธอก็เกาะกิ่งไม้นั่นด้วยน่ะ ตอนนี้ก็มาดูนะคะ
มีสาทำอะไรเนี่ย ไปเดินไปนี่
เดินไปทางไหน
ไม่ต้องเดิน
เดินไปทางนี้บ่
นี่ ไปเปิดน้ำให้ด้วยไป ไปเปิดน้ำนี่ให้ได้ไหม จะพูดการที่เวลาอยู่
นี่นะคะ ตอนนี้ก็ขึ้นได้แล้วนะคะ
คุณจะ
อันนี้ก็เป็นคุณแม่คำแสนนะคะ
ดูกอไผ่
มอมแมมเลยนะคะนี่ก็
สังเกตที่กอไผ่นะครับ
สังเกตที่กอไผ่นะคะน้องๆก็จะกินต้นไผ่นะคะ โอ้โหนี่นะคะโอ้ โอ้โมโหหิว โมโหหิว นี่นะคะเดี๋ยวก็ จะพาน้องๆนะคะกลับบ้านนะคะนี่นะคะ อยู่กับธรรมชาตินะคะต้นไผ่ก็เยอะมากๆเลยนะคะ นี่นะคะธรรมชาติมากๆเลยนะคะที่นี่ก็ เป็นป่าช้านะคะเป็นป่าช้าเก่านะคะ นี่นะคะก็พาน้องๆนะคะมาผูกนะคะกับธรรมชาตินะคะ เพื่อผ่อนคลายนะคะเราก็จะผูกโซ่ยาวนะคะ เพื่อจะให้น้องๆนะคะได้กินนะคะ ต้นไผ่นะคะและก็เปลือกไม้นะคะก็ อยู่กับธรรมชาตินะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเราก็จะพาคุณแม่คำแสนนะคะกลับบ้านนะคะ ตอนนี้ก็พาน้องเมษากลับแล้วนะคะ ต่อไปก็มารับคุณแม่คำแสนนะคะ พา น้องเมษานะคะไปผูกแล้วนะคะ อันนี้ก็ป่านะคะอุดมสมบูรณ์เต็มไปด้วยป่าไผ่ นี่นะคะก็จะติดเขตนะคะกับโรงเรียนนะคะ นี่นะคะเราก็มารับน้องๆนะคะ ก็จะเปลี่ยนหลักนะคะให้น้องนะคะเพื่อจะผ่อนคลายนะคะความเครียดนะคะให้กับน้องๆนะคะ เมื่อวานนะคะเมื่อวานเราก็ พาน้องอันดานะคะ มาผูกด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ได้พาคุณแม่คำแสนนะคะกลับบ้านนะคะไปอยู่กับน้องอันดานะคะ แม่
มา ไปยัง
นี่นะคะ คุณแม่คำแสนสวัสดีค่ะก่อนเร็วๆสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ <laughs> ไม่ทำนะคะ จะพาน้องๆนะคะ กลับบ้านนะคะ กับบรรยากาศนะคะ นี่นะคะ อยู่ป่าช้านะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ โอ้โห ดูคุณแม่คำแสน ผลงานนะคะ ผลงาน
สภาพนะครับ
นี่นะคะ ก็มี บ่อน้ำด้วยนะคะ บ่อน้ำเล่นโคลนเล่นดินนะคะ เนื่องจากเมื่อวานก็มีพายุเข้านะคะ นี่นะคะ ลมกระโชกแรงนะคะ
ถอยมา
ขี้งอนขี้งอน
ถอย
โกรธแล้วโกรธแล้ว มารับหลังเพื่อน
เอ๊ะ ถอยนู่นถอย ถอยมา มา ถอยมา มา มาอยากกลับบ้านแล้ว
ไม่ทำตาม
มา ถอยมา ถอยมา ถอย
นี่นะคะ ก็จะพาน้องๆกลับบ้านนะคะ เดี๋ยวนะคะ แม่ขวัญก็จะขอจบคลิปนะคะ ไว้เพียงแค่นี้นะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ กับครอบครัวน้องอันดาด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ